Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับเดอะเรเซอร์เบนในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวสมันน้อยเลือดนักสู้แห่งแอฟริกาเซียร่า ลีโอน ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาท์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์สิบเก้ากับสกรีนชื่อของเมสันเมาท์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆช่องหลายๆคนนะครับคงกำลังงงและก็ตกตะลึงกับผลงานของทีมชาติสุดโนเนมแห่งการแข่งขัน African Cup of Nations อย่างทีมชาติเซียร่า ลีโอนกันอยู่แน่ๆใช่ไหมล่ะครับเพราะพวกเขาเนี่ยสามารถแบ่งแต้มกับสองยอดทีมแห่งทวีปแอฟริกาได้อย่างแอลจีเรียนะครับเกมแรกก็เสมอไปศูนย์ต่อศูนย์และล่าสุดครับคือเสมอกับไอวอรี่โคสต์ไปสองต่อสองทำให้เซียร่า ลีโอนทีมนี้มีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ทันทีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพามารู้จักกับประเทศนี้กันนะครับซึ่งถ้าพูดถึงชื่อประเทศเซียร่า ลีโอนเนี่ยแน่นอนครับ หลายคนอาจจะงงว่าประเทศนี้อยู่ส่วนไหนของแผนที่โลกโดยชื่ออย่างเป็นทางการนะครับคือสาธารณรัฐเซียร่า ลีโอนครับซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ในแอฟริกาตะวันตกมีเมืองหลวงชื่อว่าฟรีทาวน์นะครับและก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็ทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยติดกับกินีครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอยู่ติดกับไลบีเรียทิศตะวันตกเนี่ยอยู่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับและพวกเขาเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นภาษาราชการนั่นเองนะครับเพราะประเทศนี้ครับคือส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรและก็ได้รับเอกราชไปเมื่อปีพศสองห้าศูนย์สี่นะครับอ่ะผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ยมาสอนวิชาสังคมภูมิศาสตร์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับแนะนำให้รู้จักกันเฉยๆนะครับอ่าที่นี้ครับประเทศนี้เนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจครับนอกจากเรื่องของผลสกอร์แล้วก็ผลการแข่งขันในการแข่งขัน African Cup of Nations ในครั้งนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเซียร่า ลีโอนเนี่ยมีนักเตะที่มีเชื้อสายนี้ชื่อดังอยู่หลากหลายคนทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับอย่างสองพี่น้องชาโรบาครับนาธาเนียลชาโรบาและก็เทเวอร์ชาโรบาครับสองพี่น้องนี้เนี่ยมีเชื้อสายของเซียร่า ลีโอนไหลอยู่ในตัวนะครับแต่ว่าก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษไปรวมไปถึงด้านของอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเขาคนนี้เนี่ยมีเชื้อสายของเซียร่า ลีโอนอยู่ด้วยนะครับโดยคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นเชื้อสายเซียร่า ลีโอนและล่าสุดมานะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับก็ทำการแจกเสื้อ ชื่อของเขาส่งไปให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็ทำการแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆด้วยเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าโอ้โหทั้งเก่งแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามเป็นอย่างมากทีเดียวครับเช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดกาลอนครับนี่คืออดีตนักเตะสุดยอดดาวยิงของอินเตอร์มิลานนะครับเขาคนนี้เป็นนักเตะชื่อสายเซียร่า ลีโอนแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติทีมนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับโมฮัมเหม็ดกาลอนเนี่ยเป็นเจ้าของทีมในบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับชื่อว่า เอฟ ซี กาลอนเตะเองเล่นเองบริหารเองแต่ว่าตอนนี้ครับอายุเข้าหลักห้าแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เตะแล้วบริหารทีมอย่างเดียวครับ เช่นเดียวกับคนนี้ครับเล่นให้กับทีมทีมนี้ในชุดชุดนี้ด้วยครับนั่นคือสตีเฟนคอลเกอร์นะครับเขาคนนี้เคยติดทีมชาติอังกฤษหนึ่งเกมนะครับเมื่อนัดอุ่นเครื่องปี สองพันสิบสอง ในการเจอกับสวีเดนแต่ว่าหลังจากนั้นมาครับเขาก็ไม่ได้รับโอกาสอีกเลยทำให้เขานะครับก็เปลี่ยนแปลงทีมชาติครับและก็มาเล่นกับเซียร่า ลีโอนทีมนี้โดยเขาคนนี้ครับเคยอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับจำกันได้ไหมครับสตีเฟนคอลเกอร์เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับสูงเกือบสองเมตรครับแต่ว่าเกมเกมนั้นเยอร์เกนคล็อปส่งเขาไปยืนเป็นกองหน้านะครับแล้วก็ทางด้านของฟีฟ่าเนี่ยอนุญาตครับให้กับสตีเฟนคอลเกอร์เนี่ยเปลี่ยนได้นะครับสำหรับทีมชาติที่ลงเล่นเพราะว่าเขาเนี่ยมีเชื้อสายของคุณปู่ในที่เป็นคนเซียร่า ลีโอนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าสตีเฟนคอลเกอร์นั้นเขาคนนี้นำประสบการณ์มาช่วยทีมชาติทีมนี้ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมในวัยสามสิบปีปัจจุบันครับค้าแข้งอยู่กับกาเซนแทรปในลีกของตุรกีนั่นเองนะครับผมทีนี้ครับมาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเซียร่า ลีโอนทีมนี้ ผลงานเป็นยังไงบ้างในการแข่งขัน African Cup of Nations ในครั้งที่ผ่านๆมานะครับพวกเขานะครับรอคอยกว่า ยี่สิบหก ปีครับในการที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายของ African Cup of Nations โดยครั้งสุดท้ายครับที่พวกเขาเนี่ยได้ลงเล่นในรายการนี้ก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับในปีนั้นแอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพครับพวกเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่ม B ครับอยู่กับแซมเบียแอลจีเรียและก็บูกินาฟาโซพวกเขาเนี่ยเก็บไปได้สามคะแนนครับแต่ว่านั่นคือชัยชนะเกมเดียวครับชนะเหนือบูกินาฟาโซไปสองต่อหนึ่งครับแล้วคนยิงก็ไม่ใช่ใครครับเป็นโมฮัมเหม็ดกาลอนนะครับที่ยิงไปในตอนนั้นแต่ว่าก็ไม่สามารถทำผลงานได้ดีพอครับก็เป็นแอลจีเรียและก็แซมเบียนั้นเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปส่วนเซียร่า ลีโอนนั้นก็ตกรอบแรกครับเพราะพวกเขาเนี่ยแพ้ต่อแอลจีเรียไป สองศูนย์ แล้วก็แพ้ต่อแซมเบียไป สี่ต่อศูนย์ แต่คราวนี้ครับเซียร่า ลีโอนเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายมาได้นะครับในการเข้าเป็นรองแชมป์กลุ่มในกลุ่มที่รอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับคว้าอันดับสองของกลุ่มนะครับตามไนจีเรียเข้าไปโดยพวกเขานะครับสามารถ เอาชนะเบนินได้ด้วยลูกได้เสียเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นมีเจ็ดแต้มเท่ากันแต่พวกเขาก็สามารถผ่านมาได้นะครับนักเตะเด่นๆเนี่ยก็คืออัลฮายีกามาลาของแรนเดอร์ในลีกของเดนมาร์กหรือจะเป็นควาเวควีครับนักเตะวัยยี่สิบห้าปีที่เล่นอยู่กับวิกินกัวลีวายิกนะครับในลีกของไอซ์แลนด์ที่เป็นจ่าฝูงของไอซ์แลนด์อยู่ณเวลานี้ด้วยครับ โดยครั้งนี้ครับพวกเขาเนี่ยออกเดินทางจากประเทศนะครับไกลถึง สองพัน กิโลครับเดินหน้ามายังประเทศแคเมรูนที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้โดยพวกเขาครับต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่ถือว่าไม่อัปเดตเท่าไหร่แต่ก็โอกาสเข้าสู่รอบต่อไปค่อนข้างยากครับถูกจับอยู่ในกลุ่ม E ครับอยู่กับไอวอรี่โคสต์แอลจีเรียแล้วก็เอควาทอเรียลกินีครับซึ่งก็ถูกมองว่าโอ้โอกาสที่จะเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยน้อยมากๆจริงๆครับแต่เกมแรกนะครับนั่นของเซียร่า ลีโอนทีมนี้ก็สร้างความช็อกให้กับทัวร์นาเมนต์เลยครับเสมอกับแอลจีเรียไปได้ศูนย์ต่อศูนย์ครับซึ่งแอลจีเรียเนี่ยโอ้โหไม่แพ้ใครมาแล้วสามสิบห้านัดแต่ว่า ถ้าพูดถึงการเจอกันเนี่ยครับในเกมนี้เนี่ยยังไงแอลจีเรียซึ่งเป็นแชมป์เก่าครับในรายการนี้เมื่อครั้งที่แล้วก็น่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างไม่ยากครับมีทั้งลียาดมาเลสอิสลามซาเลมานีไซเอดเบนรามาดูแล้วน่าจะสามแต้มเป็นเห็นแต่ไม่น่าเชื่อนะครับโมฮัมเหม็ดกามาล่าครับในทวารวัยยี่สิบสองปีของเซียร่า ลีโอนนั้นเซฟเป็นพันละวันเลยทีเดียวนะครับเซฟไปเซฟมาเซฟไปเจ็ดครั้งในการแข่งขันคราวนี้ครับแล้วก็เกมแรกของเขาในการลงเตะทัวร์นาเมนต์ใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับวัยยี่สิบสองปีเท่านั้นจนเขาคนนี้ครับได้รับรางวัล Man of the Match ในการช่วยให้ทีมนั้นคว้าหนึ่งแต้มไปได้ครับเรียกได้ว่าโอ้โหพอเสร็จปุ๊บเนี่ยร้องไห้ร้องโฮออกมาเลยครับมาเลสยิงยังไงก็ไม่เข้าซเลมานี่ยิงยังไงก็ไม่เข้าหรือนักเตะคนอื่นๆยิงยังไงก็ไม่เข้าเพราะมีโมฮัมเหม็ดกามาล่าคนนี้เป็นผู้รักษาประตูอยู่นะครับเราไปถึงจอห์นคีสเตอร์ครับผู้จัดการทีมวัยห้าสิบเอ็ดปีที่เกิดที่แมนเชสเตอร์ที่เป็นอังกฤษนะครับแต่ว่าก็มาคุมทีมชาติของเซียร่า ลีโอนเพราะมีเชื้อสายประเทศนี้อยู่ด้วยนะครับถึงกับหลั่งน้ำตาในความปลื้มปิติที่เสมอกับแชมป์เก่าได้ต้องบอกว่า ranking เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งร้อยแปดของโลกแต่ผลงานนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมไทยของเราก็ต้องสู้นะเพื่อเอเชียนคัพหรือว่าบอลโลกเนี่ยจะได้มีโอกาสอะไรแบบนี้บ้างครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆนะครับแต่ก็มีนักเตะที่เล่นอยู่ต่างแดนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมครับอย่างอูมารูบันกูราครับเล่นอยู่กับโนชาเตลซามักครับนี่ก็เป็นแนวรับวัยสามสิบสี่ปีตัวเก่าที่เป็นกัปตันทีมของทีมครับหรือว่าจะเป็นออสมาคาเคครับเล่นกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเควินไรท์ครับอยู่กับโอเรโบรในลีกของสวีเดนสตีเฟนคอลเกอร์ครับคนนี้คือจอมเก่าของทีมครับอยู่กับกาเซแทรปนะครับในลีกของตุรกีหรือจะเป็นอัลฮัสซานคาโรมานะครับอยู่กับลีเนนเซ่ในลีกของสเปนไคกามาร่าครับนักเตะตัวเก่าวัยสามสิบเจ็ดปีครับอยู่กับ เอช ไอ เอฟ เค ในลีกของฟินแลนด์นะครับและก็รวมไปถึงที่บอกไปนะครับ อัลฮายีกามาร่าครับอยู่กับแรนเดอร์ในลีกของเดนมาร์กมุตาฟาบุนดูครับดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีอยู่กับ เอ จี เอฟ ในลีกของเดนมาร์กและก็เล่นในอังกฤษก็มีนะครับอย่างซูเล่ไคไคครับนักเตะวัยยี่สิบปีอยู่กับวีคอมวอนเดอร์เลอร์อาดิสคานูครับนักเตะวัยยี่สิบสองปีจากปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดในลีกของอังกฤษนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเกมสุดท้ายครับหนึ่งเกมที่เหลือที่เจอกับเอควาทอเรียลกินีนั้นผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นหนึ่งในสี่ทีมที่มีแต้มอันดับสามที่ดีที่สุดได้มากๆเลยนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นอย่างน้อยนะถ้าพวกเขาเนี่ยเอาชนะเอควาทอเรียลกินี พวกเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปทันที แต่ถ้าชนะขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านของกีนีเนี่ยเพิ่งจะเอาชนะแอลจีเรียไปได้หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้ครับสถานการณ์ในกลุ่มเนี่ยเป็นแบบงูกินหางนะครับ ทุกทีมสามารถเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้หมดเลยนะครับ และหากว่าเซียร่า ลีโอนทีมนี้ชนะกินีได้ แล้วไอวอรี่โคสต์กับแอลจีเรียเสมอกัน พวกเขาอาจจะลุ้นได้ถึงการเป็นแชมป์กลุ่มเลยก็เป็นไปได้ หรือรองแชมป์กลุ่มเป็นอย่างน้อยครับ จากที่ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเกมสุดท้ายของกลุ่ม E นี้ใครจะเข้าสู่รอบต่อไป จะเป็นไอวอรี่โคสต์ แอลจีเรีย เอควาทอเรียลกินี หรือว่าจะเป็นเซียร่า ลีโอนทีมนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนั่นเองนะครับผมจะเตะกันวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้ครับ เตะเวลา ห้าทุ่มตรง เตะพร้อมกันทั้งสองคู่ ใครที่แอบเชียร์ทีมชาตินี้อยู่ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ วันนี้ครับก็ถือว่ามาแนะนำทีมชาติที่เป็นสมันน้อยเลือดนักสู้แห่งแอฟริกา อย่างเซียร่า ลีโอนให้รู้จักกันแล้วกันนะครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับ เดี๋ยวเดซเวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ